มาพี่น้องสิพาไปตามหาฝัน รถขนฝันนะคะ ฝันว่าเมื่อไหร่เราจะรวย ไปหาเงินนอกพื้นที่ ลูกค้าก็ขี่รถนำหน้า
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
ว่าท่านได้อีสิริมันสิพาเฮาหลงทางเนี่ยบ่มีหม่องเลี้ยวเด้นี่ มันแม่นบ่เลี้ยวขวาแล้วกลับรถกลับไปใส่ให้มัน
ขับต่อไปอีก800 เมตร
เอาว่าหันก็ว่าเลี้ยวขวากลับรถ โอ้ยเนาะ
โอ้ เราหลบไปเยอะ
หลบหลบไฟมันสูง
ทางมันแคบ
แง่ตาเพิ่นเขานี่ว่านี่
เราอยู่นานอนนาเถอะ
เพิ่นกระถาเฮาซื้อแล้วเพิ่นก็สิเข้าบ้านอยู่ละมั้งทรง
จอดอยู่นาเถอะรถ
อยู่นะรถอยู่นะ
เขาเสื้อรถเขาไปบ้านนะเขาไปจอดตรงนั้น
ไร่อ้อยนะคะ ไร่อ้อยอีหลีพี่น้องสองข้างทาง หลุมได้ทางซ้าย เขาเบาๆเบาๆหลุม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 เขาสิตกหลุม เพิ่นออกไปลัดอยู่ปากทางพุ่นนะพี่น้องขนาดเบิ่ง GPS มาก็บอกคอยเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่
โอ้ยมาบ่ถึงแล้ว
มาบ่ถึกเหรอมาเองมันต้องไปหาไปนี่แล้ว ต้นนี้ต้นผักกระเดาบ่
ต้นสะเดา สะเดาตามแนวหัวเด้อ
อ๋อ
เขาปลูกกันแนวหัวไว้ย่านซุ้มเดิมกิน
เฮ้ยภาษาหยังโอ้ คันเป็นเสาหมุดมันย้ายได้เนาะอันนี้เป็นกกไม้มันออกบ่ได้
มันอยู่ข้างทางพอดี
อืม
มันกินมามันคาทางเขาเลี้ยวไปทางไว้
พอติดทาง ต้นนี้หยังวะเป็นป่าเลยต้นนี้ เข้ามาเลิกเติบนะคะ ท่านเพิ่นบ่ไปหับนี่ก็มาบ่ถือแล้วนั่นเด้รถถีบ มีมอเตอร์ไซค์2 คัน มีหมาด้วย
ผู้เป่าพ่อ
โอ้ มีคนเยอะแยะเลย นั่นที่ต่ำรถเพิ่นนั่นเบรกเบรกเบรกโอ้ผู้ถามเมียบ้านเนี่ยเนาะมึงสูง <laughs> ว่าท่านกระถาขึ้นอ้อย
นอน เอาไว้ นะ ฟังไหนครับฟังนี่เตะ ไปคมด้วย ไปคมเขาเอง ผมเห็นหัวใหญ่มันไม่อย่างน้อยๆมันมีประโยชน์เลย
อ๋อเนาะกระเซ้าฟ้าเซ้าหลังกระเซ้ามืดเซ้าปูนเซ้าใหญ่เนาะ ฮอดแล้วนะคะฮอดแล้ว สร้างของเราก็จะไปดูสถานการณ์ก่อนนะคะ